เรามาดูมะยมที่ออกที่ปลายใบนะครับ เดี๋ยวตุ๋ยจะให้ดูนะครับ ตุ๋ยบอกว่าไม่เคยมีเคยมีไหมตุ๋ย
ไม่มี
ไม่มีนะครับ ตุ๋ยบอกไม่เคยมีเลยนะครับ นี่เรามาดูกันนี่ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็น
ออกแล้วที่ปลายใบ เออ สวยสวยแล้วก็นี่อีกครับอุ้ยเยอะ
ตายหมดเลยนี่
เริ่มจะออกแล้ว เออ นี่มานี่เลยเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวตุ๋ยบอกตรงไหนวะ
นี่ มันเหลือเชื่อนี่นี่
เออ มันเหลือเชื่อเหรอ เออว่ะจริง ๆ ด้วย เออมันเหลือเชื่อจริง ๆ นี่ออกที่ปลายใบอ้าวแล้วใครจะเคยเห็นบ้างแบบเนี้ย
นี่นี่ ข้างนี้อีก
เออ <laughs> อ่า amazing amazing โอ้โหไหนตุ๋ยไหน
นี่มันมีดอกปลายใบ
เออ นี่ครับเพื่อนๆเอ้ยจริง
อืม มาเห็นชัดด้วยไหม
ๆ ด้วยเออ ชัดด้วย
<laughs>
<laughs> โอเคแจ๋วเลย
ฮ่า ไม่มีใครเชื่อหรอก
เอามีใครเชื่อหรอกนี่โอ้ยนี่มีดอกที่ปลายใบเหมือนด้วยที่ตุ๋ยบอกจริงด้วย
มีดอกมีดอก
เออ จริง ๆ ด้วยครับเพื่อน
ตามไปเป็นพวงตามกิ่งนะ
ๆ อ๋อ ใช่ไหมธรรมดาเขาจะออกตามตามตาม
แบบ แบบต้นมันตะเลงเห็นไหมออกตามต้น
อ่า ใช่ โหยแล้วนี่แปลกนะตุ๋ยเนาะ Amazing